สวัสดี
สวัสดีทุกคน
นี่มาทำอะไร
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับทุกคน
ทำอะไรวันนี้
ทำอะไรวันนี้
วันนี้มากินข้าว
กินอีกแล้ว
มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย แนะนำหน่อยสิ
มี
กุ้งอะไร กุ้งชุบแป้ง
กุ้งชุบ <laughs> กุ้งชุบแป้งทอด
อันนี้อะไร
เอ็นไก่
ทอดแล้วอันนั้นอะไร
อันนี้คือ
อันนี้อะไร
ผักบุ้งอะไร
ผักบุ้งอะไร ทอด
ผักบุ้ง
ทอดกรอบ
ผักบุ้งทอดกรอบ
อะไรน่ะ เป็นชิ้นๆ ตรงนี้นะคืออะไร
ผัดอะไร
ผัดอะไร กะเพรา
ผัดกะเพราไก่
ไหนโชว์การกินสิ
อ่ะ โชว์การกินนะทุกคน คลิปเฟซมีแต่คลิปกิน อ่ะดู
ว้าว อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก ดูกับข้าวเรา เยอะมาก
หมดแล้ว
หมดแล้ว หิวมาก วันนี้เสือหิว
กินปันก้น
ไม่เหลือ
วันนี้เฟซหิวดู หมดอีกแล้ว
กินอ่ะ กินกุ้งให้ดูหน่อย
กินหดเหมือนตดใครมา
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ไหนโชว์กุ้งซิ โชว์กุ้ง
กินกุ้งแล้ว
ตัวหมูก็หมูทอด เอ้ย เอ็นไก่ทอด
โอ้ย เอ็นไก่ทอด
โชว์
นี่
โอ้ย
อ่ะ จิ้ม
จิ้ม
จิ้มเหมือนกันนะ
อ๋อ จะ
เอาโชว์ โชว์
จิ้มอีกอันหนึ่ง
จิ้มอีก กิจกรรมวันนี้ก็คือ
การ
การกิน
กินอีกแล้ว
ทำหน้าฟินฟิน
ฟินฟินฟิน
อ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ค่อยๆ เคี้ยว ใครว่างๆ ก็มากินกับเฟซนะ โอเค
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายคลิปหน่อย
บ๊ายบายคลิป
เดี๋ยวกินต่อ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เฟซขออนุญาตกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย